สวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็ vlog หนึ่งวันกับลุงเอนะครับขอกันมานานนะครับแต่วันนี้ไม่ได้ vlog ธรรมดาไปชิงเงินแสนเราถึงละเฮ้ยสวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่แหละกิจแล้วก็กายสองคนนี้ยังไงผมก็ได้รางวัลชุด match กันเลยอ่ะ
แล้วทีมเดียวกันนี้
เอ้ยเดี๋ยวผมเสียสละตายก่อนนะครับมันบูลลี่น้อง อันนั้นปูดบูลลี่น้อง ตัวแบบ วันนี้ก็ vlog หนึ่งวันกับลุงเอนะครับขอกันมานานนะครับไม่ได้ vlog ธรรมดาไปชิงเงินแสนหกวีหกแข่งเกมอะไรไม่รู้นะครับเราก็จะไปเจออ่าน่าจะเป็นอนันต์ปูดปิมคุงที่เหลือยังไม่รู้นะครับว่าใครบ้างนะฮะก็จะไปกับน้องมันม่วง ที่เราก็นี่ฮะภายในรถลุงเอก็ ไม่มีอะไรครับนะก็บารมีคนดูทั้งนั้นแหละ ก็ใช่ก็ยอมรับนี่น้องมันม่วงต้องใส่เสื้อสีม่วงเข้ากัน <laughs> เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะไปเจอใครบ้างใครชนะเนี่ยรับแสนห้าเดี๋ยวไปดูว่า ลุงเอจะได้เงินกลับมาไหมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไป เราขึ้นรถแล้วนะครับถ้าเราพร้อมแล้วเตรียมตัวออกเดินทางกันจากอุบลสู่นครปฐมเงินรางวัลหนึ่งแสนห้าร้อยเราอยู่เราจะไปตามหาวันพีชที่นั่น <laughs> นะครับไม่รู้ว่าไปเจอใครบ้างเดี๋ยวรอดูในคลิปนะครับ นะฮะส่วนเกมที่แข่ง รอดูที่พี่อนันต์เป็ดนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่กองอนันต์เป็ดครับ อุปสรรคแรกครับน้องๆออกมาจากอุบลนิดเดียว ฝนตก เรียบร้อยกูโอ้โหพระเจ้าเลย อะไรวันนี้เมื่อคืนน่ะ ดูบอลก็ไม่ได้นอนนอนเจ็ดโมงเช้าลิเวอร์พูลก็ตกรอบ แม่งขับรถออกมาจากอุบลฝนตกอีกจะถึงกี่โมงเนี่ย ไปลุ้นเอานะ ทุกคน ลุงเอเจอหนองกี ตอนนี้เราอยู่หนองกีกันนะครับทุกคน โอ้ยมาปวดเยี่ยวบนมอเตอร์เวย์กูปวดเยี่ยว ออกทางไหนไม่มีทางออกพระเจ้า พระเจ้าช่วยด้วยพระเจ้า เฮียไม่มีทางออกช่วยลูกช้างด้วย
อยู่คนละเลน
เฮีย โอ้ยไม่ไหวแล้วกูปวดเยี่ยวจริงจะถึงแล้ว สัตว์
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
กูปวดเยี่ยว ไอ้เหี้ยกูเยี่ยวแตกจริงน้องไอ้เหี้ย แม่งไอ้สัตว์เยี่ยวแตก แม่งไม่มีที่กลับรถไอ้เหี้ย ไม่มีทางออกพระเจ้า
Two thousand years later.
ทุกคนครับลุงจะได้ที่พักแล้ววนหาที่พักสองชั่วโมงเพราะอยากได้ใกล้ๆที่เขาถ่ายอยากตื่นสาย แล้วดูเหี้ย บอกรอยเยี่ยวแตกกู ทุกคนบอกเยี่ยวแตกทำความสะอาดอีกในกองคงไม่เหม็นลุงเอหรอกนะไอ้เหี้ยอย่าใครมาขอนั่งรถกูนะพรุ่งนี้เยี่ยวแตก เรียบร้อยแต่ไม่เป็นไรได้ที่พักแล้ว ไอ้เหี้ยมีอาร์เซนอล หน้าประตูชื่อโรงแรมอมรนะครับแถวแถวกองถ่ายนี่แหละ เชี่ยเชี่ยมันรูดสี่ร้อยทุกคน เอาดี เชี่ยดีกว่าบางโรงแรมที่กูไปนอนเคยนอนอีกอะ รอยฉี่แตกกูต้องทำความสะอาดรถอีกเหี้ยนี่เป็นวงเลย แต่ว่าวันนี้ไม่ไหวแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวคืนนี้ขอนอนก่อน อ่าสวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็ตื่นแล้วนะครับเรากำลังจะไปกองถ่ายนะครับแต่เมื่อคืนนอนตีห้าหลับไม่ลงเลยครับน้องอย่างหลอนเลย ต้องรอยอารยธรรมเมื่อคืนแม่งกินตัวตัวที่เยี่ยวใส่เมื่อคืนน่ะ กูแม่งเยี่ยวแตกอยู่อะไรก็ไม่รู้ไงวันนี้แต่เดี๋ยวไปดูว่าเจอใครบ้างน้องๆไม่ไหวแล้วเดี๋ยวขอขับรถก่อนสายแล้วเนี่ยเจอกัน นี่นะครับเรามาถึงกองถ่ายแล้วนะครับ ไปเราถึงละเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับโทษทีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อีโก้เปล่า
ไอ้นี่
น้องกวาง ลุงเอแอบชอบอ่ะ
เอาเอางี้เลยเหรอ เดี๋ยวนะ
โยนไวโยนไว
เอางี้เลยเหรอ
โยนไว
เอางี้เลยเหรอ หางานได้ตั้งแต่เดี๋ยวจะกลับไม่ได้นะ
ไม่รู้ไม่บอกหน่อยคอนเทนต์อะไรผมจะได้ทำตัวถูก
ไม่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 มันถ่ายไปเรื่อยครับใช่แต่ว่าวันนี้มามาชิงรางวัลเท่าไหร่นะสองล้านห้าป่ะ
อ๋อเหรอ แสนห้า
อ๋อแสนห้า แค่แสนห้านะครับไม่ใช่สองล้านห้านะครับเฮ้ยอ่านอะไรผิดหรอวะอุตส่าห์มาตั้งไกล
อะไรเอพีดีครับ
เขาเข้าใจว่าสองล้านห้า
โอ้โห
นี่ นี่เขาพูดถึงกี่คนแล้วเนี่ยกูอยู่ไม่ได้แล้วเฮ้ย พี่บิมเอ่อช่วงนี้ประเด็นเยอะนะครับถามหน่อยอยากถามว่า แมนยูเลิกกันกี่โมง
อ๋ออ๋อเรื่องบอลเรื่องบอล
อ่าเรื่องบอลถามเรื่องบอลจะถามว่าแมนยู
รู้ว่าทำไมแมนยูแพ้บ่อย
ถูกครับทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อีโก้เยอะ
โอ้ย
อ้าวไม่แต่นักเตะ นักเตะไม่ฟังโค้ชพี่ว่าไง
ใช่นักเตะไม่ฟังโค้ช one man show
ถูกไหม ถูกไหมอ่ะ
ลุงเอ็มเอาเขาด้วยเนี่ย
นักเตะชอบแบบอ่าชอบเลี้ยง
อ่า
อ่า one man เขาเรียกว่าเล่นแบบ
อ่าชอบเลี้ยงอ่า
one man show ไปหน่อย
พากูออกหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออเออด่ากูคอดำนี่มึงสามหาวได้ใจก็ในเมื่อตัวกูดำแล้วคอจะขาวได้ไงวะภาษาไทยผมมาเกรดสี่หมายถึงสี่เทอมเอามารวมกัน
ผมอยากเป็นแรปเปอร์ผมขออ่าผมมี เอ เค เอ ด้วย
เอ เค เอ อะไรครับ
ลูกสมิธ ได้ไหม
ไม่น่าดังชื่อนี้
<laughs> ไม่ดังยังไงกันด่ากูทั้งประเทศเลยไอ้เหี้ย
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ กลัวว่าเล่นจริงแล้วจะไม่วิ่งอ่ะดิ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาเปิดงานผู้ใหญ่นะครับกับลูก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 กำนันเป็นครั้งแรกนะครับ ครับ
โอ้ย โอ้ยแต่เดี๋ยวก็มา
เขาหล่ออ่ะเจ๊อ่ะ
ไม่ผมว่าลุงเอหล่อกว่านิดนึง
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
แบบเลื่อมเลื่อมนิดนึง เอ้ยนะนิดนึงนิดนึงนิดนึง
เรื่องเรื่องนี่มันงูเหลือมมั้ย นี่แหละ
กี่ดาว
กิจแล้วก็กายสองคนนี้ยังไงผมก็ได้รางวัล
อุ้ย
เพราะว่าเขามีจิตจิตวิญญาณในเกมเมอร์
นี่คือนี่คือปล่อยจอยเลยเหรอ
ใช่
เวอร์
อ๋อใน Google เขียนสามแปด
อันนี้อันนี้บูลลี่อายุนะครับ
ไม่อายุเท่าไหร่ครับคุณเอ
สามสิบสามครับ
เอาดี
จริง
Google เขียนสามแปด
ตลกผมเกิดสามหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
เอาลองไปดูดิ
วิกิพีเดียเขียน
อะไรนะ
มันไปลงมั่วชิบหาย
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งปีนี้สามสี่ดิ
มีวิกิพีเดียด้วยเหรอ
ปีนี้มันสามสี่ถึงเก้าเก้าหนึ่งอ่ะ
ปีนี้สามสี่ดิ ผมเก้าสองผมสามสามปีนี้
อ๋อ ผมเกิดปลายธันวาผมนับเป็นเก้าสามสามผมเกิดอีกอีกอีก
ผมว่าไปธันวา
อีกสามวันโอ้โหเออ เออผมแก่
แต่ไป
น้องมันบูลลี่น้อง
ไม่บูลลี่
อันนั้นปูดบูลลี่น้อง ขออนุญาตนะครับ
ไม่แล้วถ้ามันหน้าเลยไม่บาง นี่
ชุดชุดแมทกันเลยอ่ะ
อ่ะทีมเดียวกันนี่
เอ้ย
เอาไปตก
ได้ครับเดี๋ยวผมตายก่อนนะครับผมเสียสละ
ทำไม
Yeah, boy.
เดี๋ยวผมเสียสละตายก่อนนะครับ วิธีพรางตัวของ Free Fire ผมรู้ไหม
ลุงเอไปไหนอ่ะ พี่เห็นแกอยู่ตรงเนี้ย ไม่เห็นเลยแกไปแล้วเหรอพี่ ลุงเอ พี่เห็นลุงเอป่ะครับ แกไปไหนวะ ผมผมก็ไม่เห็นนะเมื่อกี้ผมเห็นแกเรียกผมตรงเนี้ยแล้วอยู่ๆแกก็หายพี่เห็นลุงเอไหม
ไม่เห็นเลยว่าอยู่ไหนวะ
ผมก็ไม่รู้เลยพี่
มึงว่าลุงเออายุอะไหร
ฮะ
อายุอะไรลุงเอ
ผมว่าพี่ก็น่าจะแก่กว่าพี่แก
สามแปดก็ถึงป่ะ
สามถึงพี่ไม่น่าเล่นอะไรแบบนี้นะ
เดี๋ยวกูจะควักบัตรประชาชนแล้วเนี่ย
ได้
ลุงเอชิ่งกลับไปแล้วเหรอวะ ลุงเอชิ่งกลับโคตรเร็วเลยแล้วตอนแรกบอกมาไกลไม่อยากรีบกลับ
ลุงเอไปไหนวะ
ผมก็ไม่รู้เขาเหมือนกัน
แป๊บนึงปวดตด
ไม่แล้วปัญหาคือเขาบอกผมว่าเขามาไกลนะ เขาบอกผมว่าว่าพี่มาไกลพี่ไม่อยากรีบกลับบ้านนะขออยู่ยาว
แบงค์กูปวดตด
ไม่แล้วพี่เอฟตดเหม็นจริงด้วยไม่แล้วพี่เอฟตดเหม็นจริงด้วย
นวดตดจริงแม่ง
แล้ว
โอ้โห
อมอย่าอมถ้ามันคมคอ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ตัวแบก
เฮ้ย
พูดเลย
แบกอะไรแว่นหักไปแล้วอุ้ยรางวัลที่บอกไม่รู้หักเลยครับ
แต่ซื้อไม่ให้
เอาใช่
ไม่เมื่อกี้มึงบอกไม่เอา
นี่กล้องไงกล้องฟุตนี้ก็คือหลักฐานชั้นดีนะครับแบกพิจิตตัวแบก นะครับนี่ก็ปึงพอกันเลยสมสมกันเป็นแบบเกมเมอร์อะ pro gamer เป็น pro player จริงไหม เล่นเวลาเล่นเกมเก่งไหม
อุ้ยผมนี่โอ้ผมเก่งแต่
ทำไมเล่นเกมไงไงโอ้โหจังเลยเนี่ย
ไม่มันมันมันเป็นการนางฟ้าเป็นการบัก
กูจะรู้ว่าการนางฟ้าเขามายืนซุ่มอยู่แม่งบอกอย่าปล่อย เนี่ยเองออกซีนเองได้แล้วนี่ตอนนั่งแพร่มเยอะแยะไปมึงรู้ป่ะเนี่ยช็อตแบบนี้เขาชอบคนวิ่งอะวิ่งนิดเดียวแต่ว่าช็อตโง่เนี่ยเขาเขาชอบเด็กชอบดู บอกแต่อย่าตายโง่นะถ้าตายโง่อ่ะอ่ะกูจับอยู่เงี้ยสักพักมันก็ พี่กิตพี่หมูหวานอยู่ไหน
แอ๊กเหรอแอ๊กเหรอ
กูจะรู้อะเลยเขานั่งที่ไหนได้พี่หมูหวานดูอยู่
เขาปล่อยมือพี่เขาเขาปล่อยมือ
เออเอาจนได้
เชื่อผมอะไรไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป
นี่เช็คสาว
เชื่อเขาเป็นโกโก้ยังวะ
เช็คสาว แล้วพี่ปิ่มแม่ง
ผมไม่เคยบอกเลย
ตอนนั้นคิดยังไงที่วิ่งไล่อะเอาแรงมาจากไหน
อันนั้นก็ก๊อกท้ายไง
ท้ายแล้วคิดดูสักพักแม่งถอยเองสักพักไม่ทำท่าจะวิ่งวิ่งได้สองก้าวไม่เอาเลย เดี๋ยว ปิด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 ปิมไปปิมไป
เอาเลยละกัน
เอานักเหรอ
แกไม่รอดแน่
เดียวเป็นไงบ้างครับ เหนื่อยตรงไหนไหมครับ
ตีนหนูแตก
ตีนแตกแม่งพี่เป็ดแม่งทารุณกรรมสาว
วิ่งตีนแตกแล้ว
พี่เป็ดแม่งอันนั้นปูดแม่งทารุณกรรมจัดน้องคนนี้นะครับพาไปคนแรกเลยนะครับ
หนูเป็นคนแรกเลยค่ะทุกคนอิจฉาหนูนะคะตอนนี้
แต่ใช่ กำลังจะพูดว่าอิจฉามากนะครับไปตั้งแต่บ่ายสองที่เหลือแม่งวิ่งยันหกโมงเย็นปุ๊บหันไปดูอ่ะใครตายวะ
ถ้าถ้าเขาไม่อยู่ sleep mode ผมฆ่าได้เลยพี่
สวัสดีน้องฟ้า
ใช่อ่ะไม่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 
แต่
ว้าอะไรอ่ะ หนูตายภายในห้าวิอ่ะ
พ่อนี่ครับ
วันนี้สุดเดือดนะครับนะฮะโอ้โห
นี่คุณพ่อผมเลยครับเดี๋ยวนี้ถ้าใครไปดูคลิปจะเห็นเลยว่าความรัก
คู่หูคู่หู
ใช่
คู่หูใหม่
ความรักของพ่อกับลูกน่ารักขนาดไหน กูคิดถึงพ่อกูเลย นึกถึงสมัยตอนพ่อกูพากูวิ่งเล่นชิบหายเลย เชี่ย feel แม่งโคตรได้เลยเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเพศอย่างนั้น ดูดูแก่เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหไง
อุ้ยแต่นี่ limited เฮ้ยเขาอวดว่ะ limited ว่ะ
ไม่ใช่ครับแต่เราเหมือน
อ๋ออ๋อเหมือนกัน
เราแฟนไนกี้เหมือนกันฮะ
ใช่ครับ นะฮะก็วันนี้ก็เดือดเนาะเดือดเดือดเดือดนะครับน้องๆนะฮะเดี๋ยวรอดูคลิปของพี่เป็ดนะนี่ก็น้องโตอยู่คนละทีมเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็เหนื่อยมาก
เขาหล่อมากเลยนะ แต่สมัยก่อนเมื่อก่อนกูหล่ออย่างนี้แหละจริงๆคล้ายๆกันจริงสมัยก่อน จริงๆครับเขาเป็นคนใต้นี่ก็น้องคนใต้นะ
อ้าวคนใต้เหรอ
ใต้ครับ
ไอ้คนคนที่ไหน
คนทุกแบบเป็นทุกแบบนี่พูดใต้ไม่ได้ <laughs> แต่ว่าพูดไปก่อนนะ <laughs> คนใต้เหมือนกันใช่ก็สนุกมากนะครับดีที่วันนี้ได้ทำงานด้วยกันนะครับ แต่เขาหล่อจริงสาวเยอะไหม
โอ้จริงๆก็ก็เยอะนะพี่
อันนี้อันนี้ออกนะ
อ๋อ
ใช่
ไม่มีเลยครับไม่มี
อ่าไม่มีนะครับก็คือไม่มีเลยแต่ทำมืออย่างนี้นะครับไม่มีเลยก็ขอบคุณด้วยครับยินดีร่วมกันเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับมีสาวไหมพวก
คุณเจอกันใหม่ครับลุงเอขอบคุณครับ
ไม่มีไม่มี
ถามจริงสาบานนี่
ไม่มี สาบานสาบาน
มึงสาบาน นี่สาบาน
สาบาน
อยากรู้สเปคสาวพูด
ฮะ ไม่มีเนี่ยไปไปฟังเขาพูดมาก็มาพูดฮะ
มีมีแรปแรปอยากอยากฟังแรปกูอยากฟังพูดแรป
กูไม่ได้แล้วมามาสิบปีแล้ว
ขอขอท่อนหนึ่งแบบเขาลุงเออะไรเงี้ยขอขอทีนึง
ลุงเอลุงเอ donate มาเดี๋ยวกูก็ต่อยให้หน้ามึงเซถ้า donate ด่าพ่อลุงเอกูช่วยด้วยยี่สิบ
มึงข่มกี่โมงเนี่ยมึงด่ากูมึงกูให้โดนให้แรปด่ามึงแรปด่าแรปดีๆมึงแรปด่ากูเนี่ยมึงดิสเครดิตอะไรวะเนี่ยเอออย่าบอกนะว่าแอบเคยโดนเน็ตด่า
เคย
อ่านะครับนะ
โดนไปสองหมื่น
นะครับก็คือมันน่ารักอะน้องโก้นะ
ขอบคุณมากครับ
ครับนะครับ
บีบมือตะแน่นเลยน่า
ครับครับโอเคเจอกันเนาะ อ่าทุกคนครับตอนนี้เราก็ถ่ายกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับรอดูที่คลิปอ่าพี่อนันต์เป็ดนะครับนะ vlog หนึ่งวันกับลุงเอมาถ่ายงานน่าจะ collab กับ Free Fire นะพี่เป็ดนะครับก็เจอหลายคนนะครับก็สนุกมาก นะครับถ้าใครชอบคลิปแบบ vlog อย่างเงี้ยที่ชอบเออลุงเอไปถ่ายคนนู้นคนนี้เล่นกับคนนู้นคนนี้นิดหน่อยนิดหน่อยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับและเดี๋ยวเรากำลังจะกลับอุบลกันนะครับเดี๋ยวกลับเลยนะครับพลังเหลือกูอะนะครับเพราะฉะนั้นไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อุบล เอาละครับน้องๆเราก็กลับมาถึงอุบลแล้วนะครับนะรวดเดียวถ่ายงานกับพี่อนันต์ปุดนะครับก็ vlog หนึ่งวันนะครับเราใช้น้องมันม่วงไปกลับนะครับก็เป็น vlog หนึ่งวันเราจะจบ แค่นี้แล้วกันอย่าไปลืม อย่าลืมนะไปดูเถอะกูเกือบตายอ่ะจริงๆถ้ากูมาอย่าหาทำอีกนะขับรถไปมาอย่างเงี้ย นะ นะครับ อย่าหาทำอีกขาตึงหมดเลยรวดเดียวกรุงเทพอุบล <laughs> แล้วดูชุดยังไม่ได้เปลี่ยนเลย <laughs> ใช่ตั้งแต่นู้นแหละตั้งแต่จุดๆตรงนั้นแหละใช่ แล้วก็เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับสำหรับไลฟ์นี้ไอ้ไลฟ์เอ้ยติดปากไงมัวแต่หาเงินบ่อย สำหรับคลิปนี้ ขอตัวไปนอนก่อน บ๊ายบาย จริงพี่พี่จริงพี่ก็ไม่ได้อยากให้นะแต่ว่าก็นั่นแหละครับ
เขินว่า วาสนาอย่างว่าแหละเนี้ยแหละ
มึงแพ้มีอะไรตั้งแต่ในเกมแล้วเนี่ยมึงแพ้ไม่
สนุกมาก
สนุกมากขอบคุณมากครับเดี๋ยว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 
หนูกลายเป็นคน